สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์ร้อยละกำไรขาดทุนนะครับ มาดูโจทย์เลยครับร้านค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในราคา สองหมื่นหกพัน บาทได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านค้านี้ขาย ในราคา สองหมื่นสองพัน บาทจะได้กำไร หรือขาดทุนนะครับ หรือขาดทุนกี่บาทนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหาทุนก่อนนะครับ เราเราดูตรงนี้ครับเขาบอกว่าได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ทุน ขาย นะครับ เท่ากับ ทุนเราเราสมมุติเลยนะครับตรงนี้ ทุนหนึ่งร้อยนะครับ ขาย หนึ่งร้อยสามสิบอ่า เพราะฉะนั้น มันก็สัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ขาย สองหมื่นหก พัน ทุนไม่รู้นะครับเราต้องหานะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ต่อมาว่า x เท่ากับ หนึ่งร้อยคูณ สองหมื่นหกพัน ส่วนด้วยหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ศูนย์ตัดศูนย์นะครับ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง อ่ะ สอง เราได้ทุนออกมาแล้วครับทุนนี่นี่คือทุน ถ้าขายในราคา สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน ลบทุน เท่ากับ สองพัน ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ กำไรนะครับ กำไร สองพัน โอเคไหมครับเข้าใจง่ายไหมครับแบบนี้ ครับเดี๋ยว ถ้ามี โจทย์อื่นหรือ มีอะไรใหม่ๆก็จะมาลงให้นะครับขอบคุณครับ